วันนี้แม่มีเมนูสุดน่ารัก วุ้นม้วนสายรุ้ง ไอเดียเหมาะทำขายสำหรับเทศกาล PrideMonth เป็นวุ้นสูตรเมืองตรัง โดยทำวุ้นเป็นแผ่นบาง ม้วนเป็นชั้นๆ กัดแล้วกรุบๆ ขั้นตอนการทำง่ายมาก ต้นทุนกล่องละ แปด บาทเท่านั้น ได้กำไรเกินครึ่ง จะมีวิธีทำอย่างไรมาดูกันค่ะ แม่เริ่มจากผสมน้ำเปล่า และผงวุ้นเข้าด้วยกัน พักไว้ให้วุ้นอิ่มตัวประมาณ สิบ นาที ใส่ใบเตย ตั้งไฟเคี่ยวพอวุ้นละลาย ตักใบเตยออก ใส่น้ำตาลทรายลงเคี่ยวต่อสักครู่ พอวุ้นเริ่มข้น ยกลง แบ่งวุ้นใส่ถ้วย ถ้วยละ สามร้อยห้าสิบ กรัม ประมาณ หก ถ้วย แต่ละถ้วย หยดสีผสมให้เข้ากัน เทตัววุ้นแต่ละสีใส่ในถาดขนาด สิบคูณสิบห้าคูณหนึ่ง นิ้ว โดยเทบางๆ พักไว้ให้เซ็ตตัว ม้วนวุ้นแต่ละสีเตรียมไว้ ตัดวุ้นเป็นชิ้นๆ เรียงใส่กล่อง ปิดฝา มาเคาะต้นทุนกันค่ะ วุ้นม้วนสายรุ้งสูตรนี้ แม่ทำได้ทั้งหมด สิบ กล่อง ต้นทุนกล่องละ แปด บาท ใครจะขายสามารถตั้งราคาที่กล่องละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทก็ได้ ปรับราคาตามค่าเช่า พื้นที่ที่ขาย และค่าแรงได้เลย อัตราส่วนวัตถุดิบและราคา แม่จะค่อยๆขึ้นไว้ให้ สามารถแคปไปใช้ได้เลยนะ โดยราคานี้อาจขึ้นอยู่กับแหล่งวัตถุดิบที่ซื้อ และคุณภาพของวัตถุดิบ สามารถเลือกใช้กันได้ตามสะดวก ใครอยากให้แม่ลองเคาะต้นทุนเมนูไหนอีก สามารถกดติดตาม แล้วคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะ